เป็นระยะเวลาเกือบ 1 สัปดาห์ที่เราไม่เห็น Toilet Tower Defense อยู่ใน Roblox นะครับ และวันนี้ที่รอคอยครับผมทุกคนระบบ unit ยังอยู่ครับ shop ยังอยู่ครับ trade ยังอยู่แต่ unit ผมไม่อยู่ครับ เพราะว่านี่คนละ map นะครับทุกคน ต้องบอกว่า map นี้ครับสำเนาถูกต้องก็ว่าได้นะครับ เหมือนกับต้นฉบับอย่าง Toilet Tower Defense เป๊ะๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวาง unit ระบบสุ่มอะไรทุกอย่างเนี่ยครับมีความคล้ายคลึงกันมากๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาทัวร์ map นี้ครับ มีผู้เล่นปัจจุบันมากกว่า 2,000 คนครับ ลิงก์ map อยู่ใต้ description นะครับ เป็นอีกหนึ่ง map เลยที่สามารถเล่นฆ่าเวลาได้เป็นอย่างดี หรือจะเล่นแบบจริงจังก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆ คนเขาเริ่มให้ความสนใจกับ map นี้เยอะมากๆนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ ขอแจ้งข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเกม Toilet Tower Defense ให้กับเพื่อนๆทราบก่อนนะครับ พอดีว่ามีเพื่อนๆหลายคนให้ความสนใจในเรื่องนี้ครับ และทักเข้ามาถามผมเยอะมากๆครับ ถามว่าเกมจะเปิดเมื่อไหร่วันไหนเวลาใดนะครับ ก็ต้องบอกว่าณปัจจุบันวันที่ผมลงคลิปวิดีโอนี้นะครับผมยังไม่มีกำหนดการอย่างเป็นทางการจากทีมผู้พัฒนานะครับ บอกว่าเกมจะเปิดเมื่อไหร่วันไหนเวลาใด ตัวผู้พัฒนาเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมแต่หลักๆ เลยผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนทราบเอาไว้ก็คือ ผู้พัฒนากำลังแก้ไขปัญหานี้อยู่นะครับผมตอนนี้เนี่ยมันมีอยู่ 2 เรื่องใหญ่ ๆ เลยที่กำลังเกิดขึ้นนะครับเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมาก็คือ 1 เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราเคยเติมไว้ก่อนหน้านี้ใน Toilet Tower Defense เนี่ยยังคงถูกจัดเก็บหรือว่าถูกบันทึกข้อมูลไว้อยู่ใน Toilet Tower Defense ครับถ้าเกมกลับมาออนไลน์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่แก้ไขปัญหานี้ไปแล้วนะครับจะกลับมาในรูปแบบของ Toilet Tower Defense ไหม อันนี้ผมตอบไม่ได้เหมือนกันครับ และทางทีมผู้พัฒนาก็กำลังลุ้นตรงนี้อยู่นะครับ ถ้ากลับมาออนไลน์ได้แล้วยังคงเป็นเหมือนเดิมฮะเหมือน Toilet Tower Defense ที่เราเคยเล่นไว้ก่อนหน้านี้โอเค ก็มีอัปเดตเพิ่มเข้ามานะครับ เราก็เล่นต่อได้เลยนะครับ แต่ถ้าเจรจากันไม่ลงตัวในเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับผมก็จะต้องเป็นเรื่องที่2นะครับก็คือปรับเปลี่ยนโมเดลนะครับ ตอนนี้เนี่ยผู้พัฒนาเก็บโมเดลทุกอย่างเอาไว้ครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนทั้งหมดนะครับ แต่ว่าทำเพิ่มมารอไว้แล้วแหละ ผมคิดว่าน่าจะมารอไว้แล้วนะส่วนหนึ่งครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันสักเท่าไหร่นะครับ แต่เท่าที่ผมไปหาข้อมูลไปฟังผู้พัฒนามา ผู้พัฒนาเขาบอกว่าเรายังคงเก็บทุกอย่างเอาไว้เหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมคือทุ่มหมดหน้าตักนะครับผมทุ่มหมดหน้าตักหมายความว่าไงครับ หมายความว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้จากการเติมเกมตรงนี้เนี่ยนะครับจะนำไปจ่ายค่าลิขสิทธิ์นะครับให้กับทางเจ้าของลิขสิทธิ์ Skibidi Toilet นะครับผมส่วนแบ่งอัตราเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้มันเป็นเรื่องที่เป็นความลับอะว่าง่ายๆครับไม่สามารถบอกกันได้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าผู้พัฒนาเขาแบ่งเปอร์เซ็นต์กันยังไงอะไรเงี้ยแต่โดยภาพรวมแล้วนะครับเขาบอกว่าทุ่มหมดหน้าตักเลยนะครับก็ต้องเอาชื่อเสียงเอาตัวเกมไว้ก่อนครับส่วนเงินเนี่ยเป็นรองนะครับผม จริงๆ เงินที่ได้จากการเติมเนี่ยน้อยนะ ถ้าเทียบกับ Pet Simulator X นะครับ ต้องบอกว่า Pet Simulator X เนี่ยเป็นโอ้โหอีกระดับหนึ่งเลย แต่ว่าอย่างว่าแหละฮะ อันนั้นเขาเป็นของเขาเองนะครับ ไม่ต้องไปจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้ใครอะไรยังไงนะครับผมยังไงก็ติดตามลุ้นกันต่อไปนะครับ ถ้ามีข้อมูลคืบหน้ามากกว่านี้ เดี๋ยวจะมาแจ้งให้กับเพื่อนๆทราบอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรามาดู map นี้กันก่อนนะครับ โอ้โห map นี้เนี่ยเหมือนเด๊ะๆนะครับ เหมือนยันเงานะครับ ผมมาดูกันครับ มีโหมดไหนบ้างนะครับ มี Easy Medium Hard และมี Event ด้วยนะครับ จริงๆ Toilet Tower Defense ก็วางโครงการ Event ไว้เหมือนกันนะครับ คุณเทเลนติกเนี่ยเขาจะอัปเดตเข้ามาในตุลานี่แหละครับสำหรับฮาโลวีนนะครับผมแต่ว่ายังไม่ถึงฮาโลวีนเลยเกมก็ไปซะแล้วนะครับ เดี๋ยวจะกลับมาทุกคน ยังไงก็เอาใจช่วยนะครับ ผมเชื่อว่ายังไงก็ต้องกลับมาอย่างแน่นอนนะครับ เมื่อกี้นี้ไป test มาดูนิดนึงนะครับ ปรากฏว่าโอเคเลยทุกคนครับ เข้าไปเล่นใน map นะโอ้โห work มากนะครับ เรามาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดสำคัญขาดไม่ได้ นั่นก็คือเรื่องของการสุ่ม unit นะครับผมมีระบบ trade ด้วย แต่ไม่มีเปิดหรือปิดนะครับ อันนี้ผมอยู่เซิร์ฟ VIP นะครับ ก็เลยไม่มีใครให้ trade นะทุกคน ยังไม่มีตลาดกลางเหมือนกับ Toilet Tower Defense นะครับ แต่อนาคตก็ไม่แน่นะครับ แบบนี้อาจจะมีการอัปเดตเข้ามาครับ โอเค เรามาสุ่ม unit กันครับผมมี 600 สุ่มได้ 6 ครั้งครับทุกคน เริ่มนะ อือหือ Speakerman uncommon ตัวแรกครับ มาต่อด้วยตัวที่ 2 ครับผมทุกคน Speakerman อีกแล้ว อะไรกันเนี่ยทำไมดวงดีเหลือเกิน ตัวที่ 3 ครับ อือหือ Cameraman โอเค ตัวที่ผมมีคืออะไรอะ Cameraman เนี่ย เอ้า Speakerman ดีกว่า มันเป็น uncommon โอ้โห ลืมไปเลยนะเนี่ย bloxth.com กับโปรโมชั่นใหม่ลด 50%ไปที่หน้าเว็บไซต์กันเลยครับ Robux ราคาถูกไม่มีขั้นต่ำ gem และ game pass ผ่านระบบซื้อขายอัตโนมัติ มีมินิเกมที่แจกรางวัลใหญ่ และบัญชี VIP ในราคาถูกสุดๆ อย่าพลาดโอกาสนี้ 2 ครั้งสุดท้ายที่ไม่ท้ายสุดครับผมตอนนี้เหลือครั้งเดียวแล้วนะครับผมขอ Legendary สักตัวได้ไหมครับ ขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งนะครับผมจงระวังสิ่งที่ท่านขอครับ เรามาดู shop กันก่อนครับทุกคน shop มีอะไรบ้างยังไม่ได้กดดูเลยนะครับ โอ้โห ไม่มีอะไรเลย มีแค่ gem เดี๋ยวนะแล้วตรงนี้คือยังไม่ได้อัปเดตเข้ามาใช่ไหมเราจะต้องรอแล้วครับ อนาคตอาจจะมีการอัปเดตเข้ามาครับในส่วนของ shop ครับ ไปเริ่มกันที่อีเวนต์นะครับทุกคนผมอยากรู้ครับว่าอีเวนต์นี้มีอะไรนะครับ แต่จากที่เราดูตรงนี้แล้วก็น่าจะรู้แล้วล่ะครับผมว่ามีมะนาวต่างดุษมนุษย์ต่างดาวอย่างแน่นอนครับโอ้โหได้ 2,500 เลยเหรอ ได้เงินเยอะมากอะทุกคนอีเวนต์นะครับผม ว้าวทุกคน map สวยมากนะครับผมเข้ามาด้านในโอ้โหสวยอะเหมือนเราอยู่นอกโลกเลยใช่ครับ เราอยู่บนดาวอังคารนะครับผมมีธงอเมริกาปักอยู่ตรงนี้ โอเค ผมจะวาง unit ไว้นะครับ ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ เราไม่มีนักวิทยาศาสตร์นะ บอกเลยว่า map นี้ไม่ต้องครับผม ดูความสามารถของ TV Man ครับทุกคน เอาต่อยแบบนี้เหรอ เฮ้ TV Man ฆ่าให้หน่อยสักตัวหนึ่งสักตัวหนึ่งเออสวย อีกตัวหนึ่งได้ไหมโอ้โหหลุด2เอาหลุด1ฮะหลุด1โอเคได้อยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมอัปเกรดตัวนี้ก่อนครับ TV Man ครับ damage เริ่มต้น 25 cooldown 0.9 ครับรัศมี 15 ครับผม เพื่อนๆ ถ้าเรากดวางเนี่ย กดเลข 1 2 3 4 5 ตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ติดนะครับ มันจะติดก็ต่อเมื่อเราเอาเมาส์คลิกแบบนี้ ถ้าเล่นในมือถือโอเคไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม เพราะว่าเราใช้ระบบสัมผัสจิ้มเอาอย่างเดียวนะครับ แต่เล่นใน PC เพื่อนๆ ก็จะต้องใช้เมาส์จิ้มเอาแบบนี้นะครับผมทีนี้ถ้าเราเอา unit ออกมาแล้วใช่ไหมเราจะกดยกเลิกเนี่ย มันยกเลิกไม่ได้ <laughs> แบบนี้คือยกเลิกไม่ได้นะครับทุกคน คือเลือกออกมาแล้วต้องวางนะครับผม วางไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน อ่ะ หมุนไม่ได้ด้วยนะ เนี่ยเราไม่สามารถหมุน character เขาได้นะครับผมทุกคน แบบไหนแบบนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวละคร Cameraman นะครับ เป็นแบบนี้เลย บนหัวกล้องก็จะมี RX-5 แบบนี้กดอัปเกรดมาเป็นเลเวล2ครับ เออหลุดไหมหลุดไหมหลุดไหม ดูฐานของเราหน่อย HP เท่าไหร่ HP 500 ครับผมลดไปแล้ว 25 ได้อยู่ Camera Lab นะครับ ตรงนี้มี UFO ด้วยอ่ะ แต่เข้าไปดูไม่ได้ทุกคน เอาเข้ามาได้นี่หว่า ว้าว น่ารักครับ ผมชอบ map เขาชอบไอเดีย ด้านในมีอะไร ด้านในไม่มีอะไรเลย เป็นเต็นท์เปล่าๆนะครับ เป็นเหมือนแลบทดลองอ่ะทุกคนครับ แล้วตรงนี้ล่ะ มีEaster egg อะไรไหม ตรงนี้เป็นกล่องเก็บอาวุธเฉยๆ ไม่มีอะไรครับ โอเค เจ้าพวกนี้ครับทุกคนมันเป็นชักโครกนะครับ แต่ว่าหัวมันเนี่ยเป็นมะนาวต่างนุษมนุษย์ต่างดาวนะครับเพื่อนๆเห็นไหมหัวเล็กๆเขียวๆแบบนี้นะครับ ผมอัปเกรด TV Man เป็นเลเวล2แล้วเมื่อสักครู่นี้ อัพเลเวล3 เอาเมื่อกี้ผมว่าผมอัปเกรดไปแล้วนะ หรือผมยังไม่ได้อัพผมเบลอร์โอเค สงสัยผมเบลอร์ครับทุกคน โอเค อัพเลเวล3 max แล้วนะครับ damage 50 cooldown 0.4 รัศมี 18 นะครับผม หลุดไปอีก 2 ตัว ผมว่าเราต้องวางเพิ่มไปอีกตัวหนึ่ง ไม่งั้นไม่ไหวนะครับ อันนี้เป็นอีเวนต์นะทุกคน ระดับความยากเนี่ยอยู่โหมด hard นะครับ ผมไม่เคยลองโหมด hard เลยอ่ะ ก็จะไม่รู้นะว่ามันยากง่ายยังไงครับ ทีนี้เราวางเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งตรงนี้ครับผม นี่คือ Speaker Man นะครับทุกคน Speaker Man ความสามารถเริ่มต้นอยู่ที่ damage 40 cooldown 1 วิรัศมี 20 ครับ เฮ้ย มันไปแล้วปูดปาดโอ้ oh my god Rocket Toilet ครับผม แบบนี้มันเร็วกว่าต้นฉบับเยอะมาก <laughs> อะไรวะเนี่ย ยังกับ The Flash จู่ๆก็ผ่านหน้าผ่านตาไปแบบรวดเร็ว ไม่ทันได้ตั้งตัวเลย โอ้โห แพ้เลย ดู HP ฐานเราติดลบครับ oh my god แต่ว่าการแพ้ของเราเมื่อกี้นี้ได้มา 700 ครับผมทุกคนให้เงินเยอะมากนะครับ แต่ไม่รู้ว่าใช้เวลาไปกี่นาทีนะเขาไม่มีเวลาบอกอะ่ะ หรือมีบอกแต่เราไม่ได้สังเกต อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน เฮ้ย มีใคร trade ใครต้องการจะ trade กับเราดูซิ ตอบ yes ไปอ้าวเงียบกริบหาย ผมว่าเราไปลงดันเพิ่มกันดีกว่านะครับ ลงอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ให้มันได้ 900 จะได้มาสุ่ม 10 ครั้งเลย ทุกคนครับ รอบนี้ผมแอบเข้ามากับเพื่อนนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าเขาต้องการให้เราเข้ามาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเราแอบเข้ามาแล้วนะครับผมและนี่คืออัปเกรด Titan Cameraman นะครับทุกคนดูดิ มีไฟสีฟ้า สีขาว สีเขียว นี่มันเป็นอัปเกรดเวอร์ชั่นไหนเนี่ย ไฟ3สี <laughs> ไฟหลาย ๆ สีแล้วมันตลกกันนะทุกคนครับ เฮ้ยแต่ว่าด้านหลังเท่อะด้านหลังเขามีโล่ด้วยนะครับผมใช่ไหมใช่โล่ไหมผมว่าน่าจะใช่นะ มีโล่แล้วก็ตรงนี้เป็น jetpack นะครับ ว้าว สุดยอดเลยนะครับผมอัปเกรด Titan Cameraman แบบนี้ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ไม่ใช่ unit ของผมนะครับทุกคนอัปเกรด Titan Cameraman เนี่ย แต่ว่ามันขึ้นสีเขียวอะหมายความว่าผมสามารถอัปเกรดได้อย่างนั้นเหรอ ลองกดดูนะ เอ้า นี่ไง เป็น unit เพื่อนเราแต่ว่าเราอัปเกรดได้นะครับ แปลกดีครับผมแบบนี้ เฮ้ยมันไปแล้ว มันไปแล้ว โอ้ไม่นะ ไม่ มันหลุดเพื่อน โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย อีกนิดนึง นิดนึง ต้องสกัดดาวรุ่งเอาไว้ตรงนี้ ตรงนี้สกัดดาวรุ่ง เออ โอ้ unit เรารู้สึกว่าไม่มีประโยชน์เลยนะครับ ส่วนนี้คือ Titan Speakerman นะครับทุกคนผมก็อัปเกรดได้เหมือนกัน ไม่ใช่ unit เราแต่ก็อัปเกรดได้นะครับผมเป็นการช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมที่ดีนะครับ อัปเกรดไปให้ max แบบนี้โอเค ส่วนนี้คือ Titan TV Man นะครับผมทุกคน character ของเขาเท่ดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมอัปเกรดไปแล้วทำไมอัพครั้งต่อไปเป็น1,500ล่ะ อัพจริง ๆ มันจะต้องเพิ่มจำนวนเงินมากขึ้นไม่ใช่เหรอครับ อันนี้มีช่วงโปรโมชั่นลดราคาด้วยดีจริง Oh my god มีคนให้ unit ผมฟรีทุกคน ขอบคุณมากครับผมรูป1122 ทุกคนครับเมื่อกี้นี้หลังจากที่เราพิชิตอีเวนต์ได้นะครับ เราได้ unit ฟรีมาด้วย 1 ตัวนั่นก็คือ unit ตัวนี้นะครับผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับ พอดีว่าอ่านไม่ทันนะครับ มันเร็วมากเลยอะได้ unit ปุ๊บ แล้วก็เด้งออกมาที่หน้าล็อบบี้แบบนี้นะครับ ตอนนี้เรามี 3,200 แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปสุ่มกันครับ แน่นอนครับทุกคน unit ที่เราอยากได้มากที่สุดนั่นก็คือ Mythic ครับผม 0.1%สุ่มได้ 3 ครั้งนะครับ ครั้งแรกไม่ออก <laughs> ได้แต่ epic โอเค ไม่เป็นไร map นี้ไม่มี game pass นะครับทุกคนคือคนที่จะได้ Mythic เนี่ยจะต้องดวงล้วนๆนะครับ หรือไม่ก็ใช้เงินจริงซื้อนะครับผม มีขายด้วยนะเพื่อนๆลองไปหาดูครับในกลุ่ม Facebook เนี่ยมีคนซื้อขาย map นี้อยู่นะครับ ครั้งสุดท้ายได้ไหม โอ้โหลาฟ TV Man ไม่ออกเลยอ่ะ ออกยากมากนะครับ Legendary กับ Mythic แสดงว่า map นี้เนี่ย เป็นเหตุผลหลักๆเลยที่เขาให้เราฟาร์มเงินได้เยอะนะครับ เพราะว่ามันสุ่มได้ยากแบบนี้นี่เองครับทุกคน เอาแหละ map นี้โดยภาพรวมก็มีประมาณนี้นะครับ ใครอยากเล่นลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ เพื่อนๆ กดเข้ามาเล่นกันได้เลยนะครับ เป็นอีกหนึ่ง map ที่สนุกมากๆ แล้วก็มีความเหมือนกับ Toilet Tower Defense อยู่มากครับ คลิปนี้ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามด้วยนะครับ